เมื่อคืนไม่กลับมานอนที่ห้องเนี่ย พิงไปดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม พิงติดเหล้าติดเพื่อน พิงรู้ไหมว่าซูเนี่ยต้องแบกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองเนี่ย
โอ้ย ตลอดเวลาที่ผ่านมากูก็เป็นคนจ่ายมาตลอดนี่มึงจ่ายบ้างไม่ได้หรือไงวะ
ทำไมมึงถึงจะพากูไปเลี้ยงเหล้าวะ มึงไปเอาเงินมาจากไหนวะ อย่าบอกนะเว้ย ว่ามึงไปแอบทำงานเสริมมาแล้วมึงไม่บอกกูอะ
เอาจูทำไมมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ผู้ชายระยำ ตั้งแต่วันนี้ไปกูกับมึงจบกัน เอาไงล่ะทีนี้ ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ตั้งเยอะอะจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเฮียเขาเนี่ย แล้วค่าเช่าเดือนที่แล้วอีกล่ะ
โอ้ยจู ผมกลับมาแล้วนะ
พิงเมื่อคืนไม่กลับมานอนที่ห้องเนี่ย พิงไปดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม
โอ้ยเนี่ยจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย พินทำงานเหนื่อยๆก็อยากจะสังสรรค์กับเพื่อนบ้างแล้วกลับมาเจอเมียงี่เง่าแบบคุณใครอยากจะกลับ
พิงคิดว่าจูอยากจะบ่นพิงงั้นเหรอ ทุกวันนี้เนี่ยพิงติดเหล้าติดเพื่อนเงินเดือนพิงออกเนี่ยพิงก็ไปหมดกับค่าเหล้าจนหมดอ่ะ พิงรู้ไหมว่าซูเนี่ยต้องแบกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองเนี่ย
โอ้ย ตลอดเวลาที่ผ่านมากูก็เป็นคนจ่ายมาตลอดนี่มึงจ่ายบ้างไม่ได้หรือไงวะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะถ้าเดือนนี้เราไม่มีเงินไปจ่ายเฮียเขาเนี่ยเราสองคนเนี่ยเตรียมตัวไปนอนข้างถนนได้เลย
จู พิงขอโทษนะจู
จูขอโทษพิงด้วยนะที่พูดไม่ดีใส่พิงอะ จูรักพิงนะ
พิงก็รักจูนะ จูอย่าทิ้งพิงไปไหนนะ ถ้าพิงไม่มีจูอะพิงอยู่ไม่ได้ ส่วนเรื่องค่าเช่าเนี่ย เดี๋ยวพิงจัดการเอง
ทำไมวันนี้พิงกลับมาไวจัง เฮีย นี่เฮียมาได้ไงคะเนี่ย
เฮียก็มาเอา ค่าเช่าที่หนูค้างไว้ไงจ๊ะ
เฮียมากลางวันก็ได้นะ เฮียมาเวลาเนี้ย เกรงใจเฮียแย่เลยอะเฮียกลับไปก่อนไหม
เฮ้ย เฮียหนักกลับแน่ แต่ก่อนกลับเนี่ย เฮียต้องได้ เงินหนูซะก่อน
ได้ค่ะเฮีย เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ นี่เฮียจะทำอะไรหนูอะช่วยหนูด้วยค่ะ
ร้องเลย ร้องให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยหนูหรอก ยิ่งผัวหนูก็ไม่ต้องพูดถึง เฮียจะบอกให้
นี่อยากหมายความว่าไงคะ
หนูนี่เป็นคนน่ารักนะ แต่ไม่น่าโง่ไปคบกับไอ้พิงเลยวะ
ผิงเขาทำไมล่ะคะเฮีย
ถ้าหนูเป็นเด็กดี ทำตามที่เฮียต้องการได้แล้วก็ เฮียจะยกหนี้ กับค่าเช่าห้องที่ค้างไว้ทั้งหมดแล้วเฮียจะให้หนูใช้เงินทุกเดือนด้วย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เออพิง ทำไมมึงถึงจะพากูไปเลี้ยงเหล้าวะ มึงไปเอาเงินมาจากไหนวะอย่าบอกนะเว้ย ว่ามึงไปแอบทำงานเสริมมาแล้วมึงไม่บอกกูอะ
มึงนี่พูดมากชิบหายหรือมึงจะเลี้ยงกู
เออไป
เออ เอาจูทำไมมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ผู้ชายระยำ ตั้งแต่วันนี้ไปกูกับมึงจบกัน
จูใจเย็นก่อนสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วจูเลิกกับพี่ทำไม
มึงยังมีหน้ามาถามกูเหรอ มึงเอากูไปขัดดอกกับเฮียเขาอะมึงทำแบบนี้ทำไม มึงนี่ผู้ชายแห่งซวยผู้ชายตาตัวเมียอะไร
จู พี่ขอโทษนะจู ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าเฮียเขาล่ะ ที่พี่ทำไปก็เพราะว่าเราสองคนนะ
เพื่อเราสองคนนั่นเหรอมึงเพื่อตัวมึงมากกว่า มึงมันไม่ต่างอะไรกันหน้าตัวเมียเลยอะวันเนี้ยกูตาสว่างสักทีกูได้เห็นธาตุแท้ของมึงละ กูกับมึงเลิกกันกูไม่มีอะไรติดค้างกับมึงอีก
จู พี่ขอโทษนะจู จูอย่า เลยนะจู จู